โอเค Test Live นะครับ เปิด คอมเมนต์ดูก่อนว่า Live ไปหรือยังนะครับ ตุ๊ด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  อ๋อ นี่ไง อ๋อ อันนี้บน YouTube บน YouTube ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ถ้าในFacebook นะครับ เดี๋ยวขอดู Facebook หน่อย โอเค สวัสดีนะครับ ตอนนี้มาเทสระบบไลฟ์สด 2 แพลตฟอร์มนะฮะ 2 แพลตฟอร์มก็จะเป็นตัว Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะ อ๋อ Facebook โอเค เริ่ม ตอนนี้กำลังทดสอบระบบไลฟ์นะครับ ของตัว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ โอเค ตอนนี้ก็กำลัง ไลฟ์สด ทดสอบระบบไลฟ์ โอเค คือต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้เนี่ยผมจะ ทำการบันทึกนะฮะบันทึกไว้นะฮะเผื่อว่า มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะว่าอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราใช้ตัว ฟังก์ชัน OBS Beauty นะครับแล้วก็ไลฟ์สดออกไปจริงๆเนี่ยภาพที่ได้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้เราไลฟ์ไป ทั้งหมด2แพลตฟอร์มนะครับพร้อมกันนะครับบนFacebook แล้วก็ YouTube นะฮะทั้ง2แพลตฟอร์มนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปรับให้ดูนะฮะว่าก่อนที่เราจะได้ภาพแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะได้ภาพแบบนี้ เป็นอย่างไรก่อนนะฮะก่อนหน้าที่เราจะปรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด แบบนี้นะฮะอันนี้คือภาพที่ ก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้มาเป็น แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เวลาไลฟ์กับกล้องเนี่ยหรือว่าแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีฟังก์ชันนะครับในเรื่องของการปรับแต่งหน้านะครับยกเว้นว่า เราเองเนี่ยก็ต้องมาแต่งหน้าเองนะครับหรือว่านางแบบเนี่ยเขาแต่งหน้าเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมไป ติดตั้งงานให้กับลูกค้าหลายๆที่นะครับเขาก็จะมีนางแบบนะครับนางแบบที่รับจ้างไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะมาดูกล้องแหละว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยให้สีออกมาเป็นโทนไหนบ้างเขาก็จะแต่งตามสีกล้องนะครับกล้องบางตัวก็สีชัดกล้องบางตัวก็สีไม่ค่อยชัดนะครับเขาก็จะมาแต่งหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในบางกรณีนะครับอย่างเช่นตัวที่ผมใช้ตรงนี้นั่นก็คือ OBS Beauty เนี่ยตัว Beauty เนี่ยมันจะมีตัวช่วยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นปรับ โครงหน้านะครับปรับสีผิวปรับสีผิวให้เรียบเนียนนะครับแล้วก็ปรับโทนสีต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะปรับให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยให้ สีผิว skin tone ของเราเนี่ยดูออกมาสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวภาพอันนี้คือภาพที่เรา ขึ้นนะครับ ทั้งสองเลยครับทั้งตัวก่อนปรับแล้วก็หลังปรับจะออกมาประมาณนี้นะครับจะออกมาประมาณนี้ นะฮะอันนี้คือการตั้งค่าของตัว OBS Beauty นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือตัวปรับสี ความสว่างของใบหน้านะครับอันนี้มันจะช่วยได้เยอะนะฮะ อันนี้คือ ปรับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปรับอีกอันหนึ่งให้ อันนี้คือ สีผิวจริงๆนะครับที่เราใช้ฟิลเตอร์ระดับหนึ่งนะครับมันจะช่วยปรับให้ ใบหน้าของเราเนี่ยดูสว่างขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งช่วยได้เยอะนะอันนี้คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือ การปรับเฉพาะสีผิวนะครับโดยเฉพาะใบหน้านะครับเขาก็จะปรับ เนี่ยให้ขาวขึ้นได้ อันนี้คือ หน้าเราจะเด่นขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเวลาที่ไลฟ์สดเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพเป็นค้าขายนะครับไลฟ์สกินแคร์นะครับผมว่าทุกอาชีพเนี่ยก็อยากจะให้ใบหน้าของตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูเด่นขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ตัวโปรแกรมช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ ใบหน้าโดดเด่นนะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับหนึ่งนะที่บางครั้งเราไปติดตั้งให้บ้านลูกค้าก็จะมีโปรแกรมเหล่านี้ไปช่วยนะครับเพราะว่า บางท่านก็แสงไม่เหมือนกันนะครับบางที่สีก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องดูทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นไฟ เป็นการจัดแสงแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องใช้เทคนิคนี้เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของการไลฟ์แบบนี้เนี่ยเราจะใช้ได้ทั้ง กล้องนะครับกล้องที่เป็นกล้องไลฟ์สดนะครับทุกยี่ห้อนะครับสามารถใช้ได้แล้วก็ กล้องเว็บแคมนะครับกล้องเว็บแคมก็ใช้ได้นะครับรวมถึงสมาร์ทโฟนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนะฮะนั่นก็คือ iPhone เนี่ยที่เราใช้ มือถือนะครับเชื่อมเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ตัวฟังก์ชัน OBS Beauty นะครับมันจะช่วยให้ปรับโครงหน้าสีผิวเนี่ยให้สวยขึ้นได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยในเย็นวันนี้ว่าพอเวลาเราใช้ iPhone ไลฟ์สดเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมต้องบอกว่า ไม่ได้ถนัดเรื่องสมาร์ทโฟนนะเพราะว่ามันคุมแสงยากแต่ว่าหลายๆคนหลายๆท่านลูกค้าเนี่ยอยากให้ช่วยสอนนะครับวิธีเชื่อมต่อมือถือที่มีเนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็แต่งสีออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะ แต่งให้ดูว่าภาพออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จากตัว OBS Beauty นะครับ OBS Beauty แล้วก็ใช้งานร่วมกับตัว กล้อง Panasonic นะครับ S5 นะครับจะเป็นกล้องที่ค่อนข้างคมชัดแล้วก็เลนส์หน้าชัดหลังเบลอนะครับก่อนที่เราจะมาเป็นภาพนี้เราจะได้แบบนี้ มาก่อนนะครับ แล้วพอปรับเสร็จแล้ว ก่อนและก็หลังนะครับก่อนและก็หลังจะเป็นแบบนี้แล้วก็ อันนี้จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าเวลาที่ผม ปรับแต่งใบหน้าแล้วเนี่ยตัว สีของสินค้าหรือว่าตัวกล้องเนี่ยมันไม่ได้เพี้ยนนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูว่า พอเราปรับใบหน้าให้ดู ขาวเห็นไหมสีสินค้าก็เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ สีตัวกล้องก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ใบหน้าผมก็จะสว่างขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะซูมมาให้ดูนะครับ โอเคไว้ตรงนี้ ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ ซูมเข้ามาให้ดูนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวลองโฟกัสดูโฟกัสไหม นะโฟกัสให้น้อย โอเคนะครับอันนี้คือ โฟกัสของกล้องนะครับสีมันก็ยังคมชัดอยู่นะรายละเอียดยังมาเต็มอยู่นะครับแล้วก็ลองซูมเข้ามา อันนี้ก็ยังชัดอยู่นะครับ ชัดมากๆนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือตัว OBS Beauty นะครับแล้วก็ ปรับได้ทุกโทนสีนะครับแล้วก็สินค้าไม่เพี้ยนนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ ฟิลเตอร์เยอะๆนะครับมันจะทำให้สีของสินค้าเพี้ยนนะครับเพี้ยนระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าปรับมากปรับน้อยนะครับแต่อันนี้เวลาพอเราปรับแล้วเนี่ยมันจะ ไม่มีผลต่อสินค้านะครับไม่มีผลต่อสินค้าสีดำก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับแล้วก็ตัวเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น รีโมทกดไฟผมเองนะครับ นี่ครับก็จะมี สีแบบนี้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสี ที่ยังชัดอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เพี้ยนนะครับ นี่นะครับ <coughs> โอเคนะครับกลับมาดู ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คือผมเองเนี่ยก็จะมา test ในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ ที่ใช้ไลฟ์นะฮะนั่นก็คือตัว OBS Beauty นะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกับกล้อง Panasonic Lumix S5 นะครับ แล้วก็ใช้ตัวฟังก์ชันที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นี่ก็คือตัวโปรแกรม OBS Studio นะครับ ปรับแสงปรับสีให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไลฟ์ทั้งหมด 2 แพลตฟอร์มพร้อมกันนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าใครนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าทางเพจของเราเนี่ยก็จะมีบริการติดตั้งนะครับ ระบบไลฟ์สดถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการจัดแสงนะครับ การจัดไฟ การตั้งค่ากล้อง สอนโปรแกรมไลฟ์สดนะครับ แล้วก็สอนเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ต้องบอกว่าไม่มีใน YouTube นะ เพราะว่าไปหน้างานจริงๆ แต่ละสถานที่แสงไม่เหมือนกัน พื้นที่ห้องไม่เท่ากันนะครับ ไฟที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ กล้องแต่ละตัวสีผิวลูกค้าไม่เหมือนกัน เพราะนั้นมันจะต้องเป็น Personal จริงๆนะครับ เฉพาะจริงๆ เพราะว่าเราจะไปปรับแต่งเฉพาะลูกค้าท่านนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับ ทั้งเพจ Facebook นะครับ YouTube TikTok นะครับ ก็จะมีแล้วก็ Line แอดหรือว่า Line OA นะครับ @boyphototrick นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ถ้าเผื่อว่าสงสัยข้อมูลตรงไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ